เลยนะครับ โอ้ <laughs> ของพี่สู่หลายเด้อ
มีคุณพ่อของควันโจมาลุ้นกับควันโต้งนะคะแม่ว่าอะไรอยู่ข้างในกล่องนะคะ ถ้าไม่ใช่หมูสไลด์ไม่ต้องเอามานะไม่สามชั้นไม่เอา ไหน
วันนี้นะครับ ผมสวัสดีครับผมวันนี้นะครับ เรามาเลี้ยงส่ง นะครับ คุณแม่มาเลี้ยงส่งนะครับ แม่จะกลับบ้านนะครับ นะครับ ชาบู แซ่บป่ะเอิร์ด แซ่บ แซ่บหลายครับแซ่บหลาย โอ้ดูครับ
ดูกุ้ง กุ้งยุยกุ้งสดมากเลยวันนี้
กุ้งสดนะครับ น้องเอิร์ธเอาอะไรมา ไม่ได้เลยเลย
แพรวาไปไหนแพรวาไปสำรวจอะไร
ไปว่าไปแล้วนะครับไปว่า ไปไหนเขาโจ้ คือวะ แซ่บอยู่เนาะครับผมต้องขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณคุณแม่นะครับ ผมขอบคุณคุณแม่บันมากๆเลยนะครับ น่าอร่อยไหม กินไม่หมดปรับเงินนะครับผม น้องเอิร์ธ เด็กกี่บาท
เด็กเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ
เด็กร้อยห้าสิบคุย
เด็กหน่อยจะ
เด็กหน่อยจะ เด็กเด็กหน่อยบ่เกินจะเกณฑ์จะบาท โอ้ความสูงเกินร้อยเสียจะบาท ซ้ำโอ้ซ้ำคนใหญ่เลย อันนี้สูงหมดตินี่
น้องเอิร์ดบอก
เออสูงผู้เดียว
น่าจะเอิร์ดน้องใครสุด สบายเกินไหมพี่เอิร์ดเกินคนเดียว
โอ้พี่เอิร์ธเกินคนเดียว ครับ ร้านชาบูสาขาพยัคฆ์นะครับผมนี่เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ โอ้โต๊ะนี้นะครับ ตัวเรานี่รับไม่อั้นเลยตอนนี้นะครับ
ดูดูดูถ้วย
ดูถ้วยนะครับ ดูถาดดูครับดูถาด
โค้ง
พ่อคนโจ้กับคนโจ้สู้ตายเลยนะครับ โอ้
สู้ตายครับสู้ตาย
<laughs> ของพี่สู้หลายเด้อ อ่าไปบ้านได้อะไรมาอีก ได้อะไร โอ้ สปาเกตตี้ ดู อร่อยมากเลย
พ่อกินไม่เป็น
เอาบ่เอิร์ดเอาไปลุกขึ้นไปเอา ไป เอาอีกเออ ดูน้องเอิร์ดไปแล้ว เขาเรียกว่าอะไร จักกินอย่างเดียว ฮะ ของหวานหมดแล้วโอ้ไม่เป็นไร
ฮะ สปาเกตตี้
ใครกินไม่หมดปรับตังค์นะครับผม น้องแต่ น้องแต่อิ่มแล้วบ่ ผมเขาเก็บ เก็บถาดไปสามรอบแล้วนะครับยังไม่อิ่มเลย มานี่คุ้มเลยนะครับคุ้มมากเลย
กันใจก็มีแล้วนะเอาบ่ นี่นะคะ เรามาแกะกล่องนะคะแม่แม่ ของของฝากจากพี่พัฒนะคะ เรามาลุ้นกันกับพ่อของควานโจ้นะคะแม่แม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะ
อยู่ ตลาดไทย ที่เขาอยู่มองเขาเยอะ
อยู่ข้างในนะคะ
บอลติดเราของใหม่ พอแปลของคนละหมองใจเยอะแยะ ในที่ชาวบ้านที่
นี่นะคะ
อยู่ตลาดไทยดูไอ้ดูแบบ ไม่คิดดีนะ ร่างคิดร่างคิดไม่รู้คิดร่างคิด
อะไรเอ่ยอยู่ข้างใน
ไม่รู้ครับ
มีคุณพ่อของควานโจ้มาลุ้นกับควานโต้งนะคะแม่ว่าอะไรอยู่ข้างในกล่องนะคะ
ลุ้นลุ้นลุ้นครับลุ้น
<laughs> ลุ้นลุ้นลุ้น
โอ้โห
โอ้ โอ
มึก
้
มึกแห้งหนังแห้ง
มีปลาหมึกแห้ง
หนังกล้วยหนังง่วนมันหนังกล้วยตัวนี้หนังกล้วยของแท้ตัวนี้ของแท้ตัวนี้
<laughs> โอ้คุณพ่อควานโจ้บอกว่าสุดยอดเลยนะคะแม่แม่
หนังหนังกล้วยสุดยอดเลยกล้วยจริง หนังกล้วยเลยนะ ที่นี่ที่กันที่กัน
อ่า ทำงานมาขัดตัว
กระดาษกับมีทุกอย่าง
ที่ไหน
กระดาษมันยังไงเนาะ
เท่านั้นนี่อย่าง
โอ้มีปลาหมึกแห้งด้วยนะคะ
นี้ ต้องเลือกแข่งกับกุ้งแข่งนี่
ไม่แห้ง
ไม่ใช่เพราะ
ไม่ใช่ยังเนื้อยัง
หมูอย่างเลยหมูสไลด์โอ้ย
ปลาหมึกปลาหมึก
ฮะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกสไลด์
กินได้เลยหมดตัวนี้
กินได้เลย
ตัวนี้กินได้เลย
ตอนนี้
นี่นะคะ
ของอย่างเออก็คือว่าเนาะ
นี่ครับ ก็ขอบคุณพี่พัฒน์มากๆเลยนะครับ
ปลาหมึก
เดี๋ยวหนังกล้วยนี่แจกแจกไปทุกบ้านเลยนะครับหนังควาย ปลาหมึกอย่างเล็กน้อยนะครับ แบ่งกันนะครับ
เราจะแบ่งกันนะคะแม่แม่แบ่งไปทานนะคะ
ก็เอาไปคนเดียวแล้วท้องอืดครับ
<laughs> ก่อนโตบอกว่าเอาไปกินคนเดียว
แบ่งไปอุดรด้วยครับ
เราจะแบ่งไปอุดรด้วยนะคะไปฝากน้องอะไรนะ
นะครับไปให้ น้องแอนนี่นะครับ
ฝากน้องเอนนี่นะคะ น้องเอนนี่มาที่บ้านทลาดน้องได้ทานอร่อยนะคะแม่แม่
มันเป็นมาจากไหนอ่ะมาจากที่ มาจากที่
นี่นะคะ
หนึ่งห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกถุงละหกอัน มีมั่วนี่กล้วยกล้วย
เราจะแบ่งกันนะคะแม่แม่บ้านคนอ้วนเนาะ
ก็เหนียวร่วงนี่
บ้านพี่ดาว แล้วก็บ้านใคร
ครับ
หนาดี
คือมันธิดาบ้านบุญหลาย
บ้านควันบุญหลายนะคะแม่แม่เราก็จะแบ่งกันไปทานนะคะแม่แม่มีปลาหมึกแห้งมีหนังควายนะคะ
มีน้ำเกลือหนา เกลือเกลือ ละเอียดกัน
นี่นะคะ
หัวกล้วย
แบ่งทานคนละนิดคนละหน่อยนะคะแม่แม่
กล้วยถึงหัวใหญ่ หนาหนา
เป็นยังไงควานโต้งได้เยอะไหม
เยอะครับสามถุง
เยอะหลายถุงเลย
ไปคนละตันสองตันครับ
ไปคนละตอนสองตอน ไหนแกะให้ดูหน่อย
ตัวนี้มันมาคือตัวนั้นเลยเนาะ
อืม
นี่นะคะ โอ้
หนาหัวกล้วย สมมันบาง
อืม
อืม
ช่วยมัน
พ่อควานโจ้บอกว่าเป็นหนังควายนะคะแม่แม่
อืม
ช่วยสดดีครับ
อืม
นี่นะคะ
หนาดี แบบนี้
วิธีของมันแสบเนาะ
อืม
ขนาดเป็นนางงัวมันบ่แสบ ตัวนี้แสบนี่นี่ตัวนี้ลูกเป็นคนนึง
ขนาดยังไม่ได้ชิมแค่ดูก็อร่อยแล้วนะคะ ควานโต้งบอก
เขาตั้งแต่เนี่ยยังเพียงอยู่บ่
แล้วที่เยอะเหมือนกัน
แกงใส่ขี้เหล็ก
แกงใส่ขี้เหล็กนะคะแม่แม่
นะครับ แล้วก็ขี้เหล็ก
แล้วก็เอาไปจี่แม่นบ่จ๊ะ
เนี่ยเรามาที่นี่เราว่าจะเยอะแบบ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่พัดมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณพ่อ
มากเลย
ที่ท่านได้ส่งหนังควายเป็นปลาหมึกแห้งนะคะ มาให้ได้ทานนะคะ ขอบคุณท่านมากๆเลยที่เมตตาควานช้างของเรานะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัย ร่ำร่ำรวยๆ ปังๆ ตลอดปีตลอดไปนะคะ นี่นะ
คนอยู่
แต่ว่าปลาหมึกสดมันก็กินกินปลาหมึกแห้ง
ครับกำลังแบ่งนะครับ
แห้งแบบมันนัวกว่ากัน เอาคือมันใส่ถุงยางมันแล้ว
แบ่งหนังควายแบ่งปลาหมึกกันนะครับ ผม ว่าผมก็จะแบ่งๆให้เพื่อนๆนะครับ ผม บางบ้านก็อาจจะได้หนังควายนะครับ เพราะว่าอาจจะมีไม่เยอะนะครับ ผมปลาหมึกก็จะแบ่งไม่ได้ทุกบ้านนะครับ นะครับ ผมจะแบ่งหนังควายนะครับ ให้ได้กันทุกคนนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่พัฒน์มากๆเลยนะครับ ผมกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณจากใจเลยนะครับที่ นะครับ ส่งของอร่อยๆให้ทีมงานช้างของเราได้ทานนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณจากใจนะครับ ผม นะครับ วันนี้ก็กลับมาจาก กินชาบูนะครับ ผมก็มาแกะของฝากนะครับ จากพี่พัฒน์พอดีเลยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขอบคุณเจ้าภาพวันนี้ด้วย ขอบคุณแม่หวันนะครับ ขอบคุณพี่พัฒน์ด้วยนะครับ ผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ